สวัสดีนะครับทุกคน <laughs> เปิดคลิปมาหัวเราะก่อนเลยนะครับผมก็ พูดยังไงดีคือตั้งแต่ผมซื้อรถคันนี้มานะครับก็มันชื่อรุ่นชื่อเอาชื่อเต็มๆมาเลยมันชื่อ KTM Duke 690R นะครับปี 2016-17 นะครับก็คือมันเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ คือคลิปนี้จะมาบอกว่าก็เหมือนกับชื่อคลิปเลยครับเพื่อนๆกดเข้ามาดูนะครับก็คือ โปรเจกต์นะครับผมยักษ์ใหญ่ที่ ผมจะนำรถ2คันนี้นะครับมารวมร่างกันนะครับผม บางคนก็บอกว่าโหบางคน เขาจะพูดว่า ฆ่าช้างเอางาหรือเปล่าพี่ก็คงน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเรายอมซื้อรถมาทั้งคันเพื่อ ต้องการผลประโยชน์แค่เล็กน้อยนะครับก็เหมือนกับคนฆ่าช้างตายทั้งตัวนะเพื่อจะเอาแค่งา นะมันเปรียบสำนวนให้ฟังนะครับผมก็มีคนหลายคนนะที่ตอบถูกนะครับในคลิปที่ผมลงเกี่ยวกับไอเนี้ย กับ KTM นะครับผมก็มีคนตอบถูกบางคนก็คือบอกว่าเขา เหมือนเขารู้ความคิดของผมอยู่แล้วนะว่า ผมจะทำอะไรนะส่วนบางคนก็ไม่รู้บางคนก็ไม่รู้ก็ไม่ว่ากันนะผมก็เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมแนะนำตัวแล้วกันนะผมชื่อเบลนะครับก็เมื่อ4ปีก่อนนะผมเคยทำเวฟเครื่อง300นะครับเครื่อง CBR 300 แล้วนะมีคนดูถูก พ่อผมเยอะมากนะครับว่ามันทำไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างที่จะ body ใหญ่กว่าตัวรถเยอะ นะครับก็พอพ่อผมได้ยินคำนั้นเข้าไปนะครับแกก็อยากจะลบคำสบประมาทนะก็ภายในระยะเวลาตอนนั้นน่าจะประมาณ2เดือนนะครับก็พ่อผมทำทุกวันทุกวันนะครับจนรถมันวิ่งได้นะครับไปวิ่งกม.18 ได้นะครับแล้วไปวิ่งหลังถนนได้ใช้งานได้ทุกวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับผมอยู่4ปีก็วิ่งไปแสนกว่าโลแล้วนะครับปีนี้นะครับ2566 แล้วนะครับก็ต้องพูดว่าเมื่อ4ปีก่อนที่ผมทำเวฟ300ขึ้นมาทำไมนะครับวาน300นั่นแหละทำมาเพื่อเพราะว่าเมื่อ4ปีก่อนอ่ะเวฟบ้านเราวิ่งกันอยู่106 107ได้ไหมตาเล็ก4ปีก่อนนะคือ106 107เนี่ยคือออกทริปยังไงก็หัวแถวเพื่อน นะผมเลยสร้างวานขึ้นมาแต่ไอปีนี้2566ปีนี้ เวฟมันไม่ได้วิ่งกัน106 107แล้วนะครับ106 107เนี่ยลูก5ลูก59ก็วิ่งกันถึงแล้วนะครับ57 59ก็วิ่งกันถึงแล้ว ซึ่งตอนนี้เวฟเขาวิ่งกัน200กว่าแล้วนะครับมันก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา <laughs> นะก็ลงทุนเยอะหน่อยนะครับคันนี้ผมซื้อมา 200,000 นะครับ 200,000 ถ้วนผมไปเอามาที่ขอนแก่นนะครับที่อำเภอเมืองตรงนั้นเขาเรียกว่า ท่าพระขอนแก่นนะครับก็ไปเอามาที่ผมนั่งเครื่องบินจากนครศรีนะครับไปที่ขอนแก่น นะครับแล้วก็ไปกรุงเทพก่อนแล้วก็ไปขอนแก่น2ต่อนะครับแล้วก็ผมขี่ลงมานะครับเมื่อเดือนมีนาผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้4เดือน รถมันอยู่กับผมมา4เดือนแล้วนะครับก็วิ่งไปทั้งหมด 9,000 กิโลนะภายในระยะเวลา4เดือนนะครับแล้วก็พอผมกลับเอาคันนี้กลับมาจากอีสานใช่ไหมครับผมก็ใช้เวลาเก็บตังค์อยู่อีกประมาณ น่าจะประมาณ 2 เดือนกว่านะครับแล้วก็มาซื้อคันนี้ต่อนะครับคือโปรเจกต์เนี้ย ผมคุยกับออยไอออยประจำเลยนะครับไอออยซีพีอ่ะคือคุยกันประจำนะว่าออย พี่อยากทำรถวางเครื่องสูบเดียวที่แบบว่า CC มากๆอ่ะ ก็คือเลยซื้อรถรุ่นนี้มานะครับคือตอนแรกผมจะซื้อ Exciter ตัวแรกด้วยซ้ำตัวแรกนะก็มันอยู่ประมาณไม่เกิน 20,000 นะครับ สภาพจริงๆก็อยากได้ตัวนั้นแต่ว่า ออยมันบอกว่าคือตัวแรกอ่ะมัน body มันเล็ก นะครับก็เลยพอเป็น body ตัว2เนี่ย ผมว่า body ตัว2ของ Exciter ไฟหน้า มันอยู่แบบมันก็สวยนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยสำหรับผมนะครับก็เลยพอออยบอกว่าแล้วพี่เบลไม่เอา Exciter V3 ล่ะก็คือตัวนี้แหละนะครับซึ่งรถรุ่นนี้มันเพิ่งผลิตมาได้ปี 2021 นะเพิ่งออกมาได้2ปีซึ่งราคามือ2แรงแรงมาก ราคามือ2เนี่ยยังแพงกว่าเวฟมือหนึ่งอีกนะครับซึ่งตอนนั้นก็คิดหนักอยู่เหมือนกันก็ จะไปออกมือหนึ่งนั่นแหละตอนแรกก็จะไปออกมือหนึ่งก็ว่ากะจะไปดาวสัก10,000 20,000แบบเนี้ยไปถามที่แถวบ้านผมแถวนครอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็พ่อเบรกไว้ก่อนนะพ่อบอกว่ามันไม่ได้เล่มรถมาเลยอ่ะก็คือเราต้องผ่อนหมดถึงเราถึงจะได้เล่มรถมาถึงคราวนี้ผมว่าทำไงดีวะ ถึงพี่บอยนะครับในหัวสำรวยแกบอกว่ามีของทีมงานแกจะขายอยู่พอดีนะครับก็เนี่ยก็ไปได้ของทีมงานแกมาเพราะว่ารถแกก็จอดอยู่ประมาณเกือบปีนะเพราะว่ารถในเล่มอ่ะรถมันซื้อตอนมิถุนา ผมไปเอามาตอนพฤษภานะครับก็เท่ากับว่ารถคันนี้อายุรถแค่11เดือนเท่านั้นนะเพราะว่าไอ้รถรุ่นนี้มันเป็นรถตอนปี2022 ตอนเดือนมิถุนายนนะพอ พี่เขาซื้อรถคันนี้ได้แป๊บหนึ่งอ่ะก็คือตัว ที่เป็นลายใหม่ออกมาเลยนะครับอีกประมาณไม่กี่เดือนเนี่ยลายใหม่ออกมาเลยก็เท่ากับว่ารถมันแค่11เดือนนะครับเพิ่งปีหนึ่งตอนนี้ก็รถมัน1ปี1เดือนแล้วนะครับรถ มันแค่420กิโลนะครับตอนซื้อมา ก็รถมันเครื่องยังใสๆกลิ้งทุกอย่างเลยผมว่าวิ่งไปกับสงขลามาแล้วรอบนึงนะก็ ให้พ่อขับอะไรก็พอใจแล้วคันนี้ก็ให้พ่อขับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จริงๆก็ มันก็รู้สึกแบบ ดีใจนะที่จะได้ทำโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่ามันผมรู้สึกว่าผมเริ่มผูกพันนะครับกับมันอยู่ด้วยกันมา4เดือน บางคนบอกว่าพี่แม่งรถแม่งโคตรเลี่ยมโคตรใสโคตรสวยเลยจะรื้อจริงเหรอ นะครับจะรื้อจริงเหรอบางคนพูดนะคือบางคนก็รู้นะครับโปรเจกต์เพราะบางคนเขารู้ความคิดของผมนะครับซึ่งคราวนี้ก็ผมเลยบอกว่าก็มันจำเป็นต้องรื้ออ่ะมันจำเป็นต้องรื้อก็เลยมันจำเป็นอ่ะเพราะว่า รถรุ่นนี้ในประเทศไทยมีน้อยมากผมว่าอาจจะมีแค่ หลัก10คันไม่รู้ถึงหรือเปล่า ไม่รู้หลัก10คันได้ไหมเพราะว่าแต่เครื่องตัวเก่าอ่ะคือเครื่องตัวเก่าเครื่องตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันได้รับการปรับปรุงมากกว่าเครื่องตัวเก่าแล้วก็เครื่องตัวนี้มันสามารถ ปรับโหมดรถได้เป็น sport street แล้วก็ rain นะครับซึ่งตัวเก่าไม่สามารถทำได้ตัวเก่าเป็นสายคันเร่งนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับก็จริงๆออยมันเคยบอกผมว่า ทำไมพี่เบลไม่ซื้อมาแต่เครื่องล่ะ ถ้าซื้อมาแต่เครื่องพี่เบลวางเครื่องให้เสร็จอะไรก่อนก็ได้แล้วพี่เบลค่อยไปซื้อรถมาทั้งคันผมเลยบอกว่าออยผมไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราได้มาแต่เครื่องเนี่ยลิ้นเราต้องหาเองไม่เราต้องหาเองทุกอย่างซึ่ง ผมคิดดูแล้วว่าบวกไปบวกมาอาจจะซื้อรถได้ทั้งคันเลยเลยว่ายอมกัดฟันนะครับซื้อรถทั้งคันเลยเพื่อจะเอาเครื่องมันเอาระบบไฟเอากล่องเอาไมค์เอาประกับคันเร่งเอาประกับซ้ายเอาคลัตช์เอาเบรกเอากล่องไฟเอาทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับตัวรถมันนะครับเราจะโยกไปใส่ Exciter ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือรถ Exciter มันเป็นรถสูบตั้งมาแล้วนะครับซึ่งคราวนี้เครื่องมันก็เป็นสูบตั้งเหมือนกันคือเครื่อง Exciter เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะเฉียงประมาณ45องศาหรือประมาณ50แถวๆเนี้ยอยู่มาเนี้ยแต่เครื่อง KTM คันเนี้ยหัวเครื่องมันอยู่แบบนี้เลยนะมันเป็น90องศามันเป็นเครื่องยนต์ LC4 นะครับซึ่งก็มันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ จริงๆโปรเจกต์นี้ผมคุยกับพ่อก่อนแล้วว่าจะให้พ่อทำนะครับแต่พ่อผมบอกว่า แกบอกว่าไม่เอาแล้วนะพ่อบอกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วก็เลยตอนแรกอยากจะบอกว่าป๊าขอคันนี้เป็นคันสุดท้ายได้ไหมทำให้เบลได้ไหม ถึงพ่อบอกว่าคือพยายามอ้อนคุยอะไรทุกอย่างแล้วพ่อเลยบอกว่า คือแบบก็อายุเยอะแล้วเนี่ยพ่อจะ60แล้วนะเลยว่าลองคุยกับตาเล็กดูว่าตาเล็กทำได้ไหม ตอนแรกก็ตอนที่กำลังคิดโปรเจกต์เนี่ยก็ตอนแรกไม่ได้บอกตาเล็กก่อนหรอกว่าจะทำรถรุ่นอะไร นั่นแหละแต่เลยก็เลยว่าอยากให้ตาเล็กลองทำดูนะครับซึ่งก็ตกลงกันคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่วนเรื่องระยะเวลานะครับเดี๋ยวต้องดูกันหน้างานอีกทีนะก็เดี๋ยว จบคลิปนี้ผมก็น่าจะรื้อเลยนะครับก็เดี๋ยวว่าน่าจะพาไปกินข้าวก่อนนะครับก็เดี๋ยวให้เชิญตาเล็กมาหน่อย สวัสดีครับตาเล็ก
ครับ
นั่งเลยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ซึ่งก็ตาเล็กก็จำรถคันแรกได้ไหมที่ตาเล็กเคยวางเครื่องข้ามรุ่น
จำได้
รถอะไรจำได้ดีไหม
เป็นโซนิ
วางเครื่อง
กก่อนวางเครื่อง300
เป็นไงตอนนั้นรู้สึกว่า
ยากยาก
เกินความสามารถเราไปเยอะไหม
ก็ไม่เยอะนะตอนนั้น
น่าจะประมาณ5 ปีได้แล้วตอนนั้นตาเล็กอายุยังไม่20ไหมตอนนั้น
ได้อยู่ ไม่ดี
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สัก
24ไหมตอนนี้23
25
25ตอนนั้นตาเล็กก็ตอนนั้นตาเล็กน่าจะประมาณ9
ปีนี้ 25
19 20อ่ะ
ใช่ครับ
คือวางเครื่องรถเก่งแล้วอ่ะนะครับคือก็คิดดูนะก็คือตอนนั้นอยู่กับพี่เอ็กซ์นั่นแหละนะแต่ว่าตอนนี้ก็ตาเล็กก็เริ่มสร้างตัวได้ก็ออกมาเปิดร้านเองนะครับก็ตรงนี้อยู่ที่ร้านของตาเล็กนะครับก็
ใช่ใช่
จะให้ตาเล็กลองทำดูว่าโปรเจกต์นี้ จะทำได้ไหมแต่ว่าซึ่งตาเล็กก็มีงานอยู่แล้วนะครับก็มีนู่นดีมร้อยวางเครื่อง
ใช่ มีเรื่อย
CBR อันนู้นไอรถโบราณวางเครื่อง
ๆใช่ ใช่
300แล้วก็มีปาวานวางเครื่อง300ได้ที่ผมเคยถ่ายไปก่อนหน้านี้คือเสร็จแล้วแหละปาวานอ่ะเหลือแค่ทำพักเท้าเดินท่อ
เดินท่อ ใช่ครับ
เสร็จหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็ วันนี้ก็ได้รับให้งานตาเล็กอีกงานหนึ่งซึ่ง
ใช่หานยาก
น่าจะยากที่สุดในชีวิตคิดว่านะแต่ว่าผมว่าถ้าตาเล็กทำได้นี่คือคนน่าจะรอดูทั้งประเทศ
ยากอยู่ ใช่ใช่ครับ
นะ ซึ่งอยู่ที่ตาเล็กเลยตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าตาเล็กทำได้ นะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยากมันต้องใช้เวลาด้วย
ใช่เพราะว่าเครื่องมันใหญ่ด้วยนะ
แล้วก็ตาเล็กก็ไม่เคยสัมผัสรถรุ่นนี้ด้วย
ใช่
ก็เดี๋ยวต้องลองดูกันผมก็ไม่เคยสัมผัสเพราะว่าเดี๋ยวผมตั้งให้เครื่องมันเย็นก่อนตอนนี้ผมเพิ่งขี่มาผมว่าต้องตั้งรถประมาณเป็นชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวต้องเป่าพัดลมไว้นะมันจะได้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเลยเดี๋ยวพอลื้อปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเอาเครื่องใช่ไหมตาเล็กเที
ใช่ เทียบดูก่อนใช่
ยบกันดู ใช่ไหม แล้วเราจะดูว่ามัน
ว่ามันต้องตัดขึ้นเยอะไหมอะไรไหม
นะซึ่งก็เดี๋ยวต้องลองดูกันนะก็เดี๋ยวน่าจะพาตาเล็กไปกินข้าวก่อนผมก็น่าจะกินด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มโปรเจกต์ที่กันนะตาเล็ก
ใช่ ใช่ครับ
ต้องลองนะ
ต้องลองต้องลองไม่ยากผมว่า
ต้องลองนะไม่ยาก
ไม่ยากไม่น่าจะยาก
<laughs> แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ของ Bell Ksr ด้วยกันนะครับจะลงคลิปคือตั้งแต่นี้ไปนะครับ ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับคันนี้เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับผมจริงๆผมจะทำตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ติดหลายๆอย่างนะครับในเรื่องทะเบียนรถอะไรเนี่ย
ติดอะไรยัง ติดยังด้วย
ติดช่างด้วยคือผมอะรถคันนี้มันเป็นชื่อผมหมดแล้วนะทุกคนเป็นป้ายสงขลาหมดแล้วนะเป็นชื่อผมเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นชื่อเป็นป้ายนครแล้วคันนี้เป็นป้ายชลบุรีนะครับก็นี้ตอนเป็นป้ายสงขลาก็คือ
ใช่
ก็ ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์อ่ะผมก็เลยอยากจะทำให้ทะเบียนมันเป็นชื่อผมให้หมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็มันยังเป็นชื่อเจ้าของเก่าแล้วก็เดี๋ยวมันจะโอนอะไรไม่ได้นะตอนนี้คือโอนผมโอนเรียบร้อยอะไรหมดแล้วนะก็ผมบอกเลยว่า2คันนี้ตอนนี้ผมหมดค่าทะเบียนไปประมาณ 6,000 แล้วนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนว่าเยอะเปล่าแต่เยอะนะครับก็คือย้ายป้าย ทำเล่มแล้วก็ ขอเลขผมล็อกเลขไปด้วยคันนี้นะครับล็อกเลขไปแล้วก็ ล็อกเลขทั่วไปเลยครับไม่ใช่เลขมงคลเลขอะไรนะเป็นเลขที่นำโชคของผมเป็นเลข4ตัวนะครับส่วนในคันนี้ก็สุ่มเลขมานะเลขอะไรก็ได้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวไปดูกันก็เดี๋ยวผมจะตั้งเครื่องอะไรนี้ให้มันเย็นเรียบร้อยก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เครื่อง ยังค่อนข้างที่จะ ยังร้อนอยู่ นะครับยังร้อนอยู่นะ ก็เนี่ยหัวเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าเครื่องมันจะสูบตั้งเลยนะครับตรงเลยแหละ นะครับก็เราจะโยกเครื่องไปอยู่ใน Exciter นะครับ นี่แหละคือรถคันนี้ก็ยังใหม่ๆเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ารถเสร็จหมดนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนชุดสีเป็นสีอื่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นให้มันเป็นเลขของให้มันเป็น ในเล่มไปก่อน นะครับก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน นะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราลื้อกันเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวอะไรก่อนแล้วก็ตั้งเครื่องให้มันเย็นก่อนนะเดี๋ยวเรามาลื้อกันนะตาเล็กไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ใช่ ครับ
เดี๋ยวฝากงานตาเล็กด้วยแล้วกันเดี๋ยวตัวเล็กพาไปดูงานที่ร้านหน่อย นะพาไปดูคร่าวๆของแล้วกัน
ข้าว
เอาข้างนอกก่อนตาเล็กนี่ดีมร้อย
ดีมร้อยวางเครื่องทีวี
ที่นี้เขาจะวางแบบถาวร
ใช่ครับ
ถาวรเลยนะทุกคัน
ถาวรจะดีว่ะ
แล้วก็คันนี้วางเครื่องเลย
คันนี้300
อันนี้วางเครื่อง300นี่ก็ดีมร้อยเหมือนกันนะครับดูดีๆนะนี่โค้งเหมือนกันเห็นไหม
ดีมร้อย ใช่ใช่
แล้วก็นี่จักรยาน
จักรยานรับตำ
นี่คนมีระดับไหมตาเล็กนี่
มีระดับ
มีระดับครับระดับน้ำ
<laughs>
นี่เป็นจักรยานตาเล็กก็ทำอันนี้เป็นวางเครื่องเป็น125นะตาเล็กเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวก็มีคันหนึ่งวางเครื่องออโต้
นั่น แจ่มนี่เป็นจิ๊กโค้งที่ตาเล็กทำขึ้นมาเองเลยนะครับแล้วก็ในบ้าน
ครับ
มีอยู่2คัน
ใช่ครับ
นะที่ เสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้ว
ซึ่งคันนี้เสร็จไปแล้ว นะครับเดี๋ยวตาเล็กเปิดไฟดู
ใช่
ไอ้คันนี้เป็นเครื่อง
300
300นะครับเจ้าของขี่ไปกับเบตงยะลาหลายรอบแล้วนะครับ
ใช่ใช่
นี่เป็นผลงานตาเล็กหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เบาวานเครื่อง
เครื่อง 300
300นะครับเหลือแค่เดินท่ออย่างเดียวนะครับ
ตื่นตัวอย่างเดียวปักเท้าเสร็จหมดแล้ว
ปักเท้าเสร็จหมดแล้วนะครับ เหมือนถ้าใครจะส่งเครื่องมาให้ตาเล็กวางเครื่อง300ซึ่งตอนนี้ตาเล็กมีแบบใช่ไหม
มีครับ
ตาเล็กมีเครื่องมีแบบเครื่อง300อยู่นะครับก็คือรองรับรถลูกค้าได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าคันนี้ผมว่าจะใส่กับอีกกรงนึง
อันนี้โครงอันนี้ก็โครงเดียวกันไหมตาเล็ก
คนละรุ่นกันอันนี้ 90 ใส่เครื่อง 300
X90 เหรออ๋อ X90 เครื่อง300โอ้โหตาเล็ก แต่ละอย่าง นะครับดูนี่เครื่อง150ตาเล็กก็มีนะครับ
ใช่ครับ
มา
เหมือนโซนิกอะไรก็ส่งมาได้ถ้าอยากกรงมีเครื่องงานลอง
นั่นโซนิกใช่ไหมนะ
ใช่ครับนูโซนิก
นี่โซนิกเผื่อบางคนบอกว่า อยากดูนี่อันนี้โซนิกเครื่อง300ใส่ล้อโต
ใช่ครับอันนี้ดามยกโครงด้วย
นี่ดามหมดเลย นี่ชุดหลังเป็น CB 150หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถังน้ำมันตาเล็กก็แปลงล่างเนาะแปลงข้างล่าง
แปลงล่าง ใช่ครับ
หูเครื่องครบ
ครบทุกอย่าง
โช้คหน้า upside down ชัดเจนไปตาเล็กไปกินข้าวก่อน
ได้
ไปเจอกันคลิปหน้าฝากผลงานตาเล็กก็ติดตามได้ที่ Facebook TP อาริน
ใช่ครับ
ครับขอบคุณตาเล็กครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ